เอาละครับ สวัสดีครับทุกๆคนยังอยู่กับผมกู้ Coolerist และนี่คือรายการข่าวเช้าประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เมื่อประมาณปลายเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ Microsoft ถูกตรวจสอบโดย Competition and Markets Authority หรือ ซี เอ็ม เอ ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐของประเทศอังกฤษครับ โดยหน่วยงานนี้จะมุ่งประเด็นไปที่ปัญหาว่าสัญญาที่ต้องตกลงยินยอมกันระหว่างผู้ให้บริการและลูกค้าเนี่ยเป็นธรรมหรือว่าขัดกับกฎหมายคุ้มครองผู้บริโภคหรือไม่นะครับ สัญญาพวกนี้ก็คือสัญญาที่ก่อนเราจะตกลงกด subscription เป็นสมาชิก มันจะโผล่ขึ้นมาให้เรากดข้ามก่อนนั่นแหละครับ ซึ่งผลจากการตรวจสอบครั้งนั้นทำให้ Microsoft ต้องมีการปรับข้อสัญญาบางประการกับผู้ใช้งานระบบ subscription ของพวกเขา เช่น มีการแจ้งเตือนให้กับผู้ใช้งานทราบ หากมีการเปลี่ยนแปลงค่าบริการในรอบสัญญาใหม่ หรือหากผู้ทำสัญญาตกลงเป็นสมาชิก ไม่ได้มีการใช้บริการนั้นเป็นระยะเวลานานๆ เช่น เป็นสมาชิก Xbox Game Pass แต่ไม่เคยออนไลน์เพื่อเล่นเกมเลย ทาง Microsoft ก็จะต้องติดต่อลูกค้านั้นเพื่อสอบถามหรือยกเลิกสัญญาให้ หรือแม้แต่การทำเรื่องของเงินคืน ก็จะต้องทำได้ง่ายขึ้น หรือมีข้อกำหนดที่ชัดเจนครับ ซึ่งส่วนตัวผมคิดว่าเป็นมาตรฐานนโยบายข้อปฏิบัติใหม่ที่ดีมากนะครับ เพราะจากการประสบการณ์ใช้งานของเราเราเนี่ย ก็มีหลายครั้งที่เรากดซับไว้กับอะไรต่อมีอะไรมากมายหลายอย่างเหลือเกิน แล้วก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมัน แล้วพอหมดสัญญา มันก็ต่อให้เราอัตโนมัติด้วย แล้วพอเราจะยกเลิกก็ยกเลิกไม่ได้ ต้องรอจบรอบบิลเสียก่อน ทำให้เราอาจจะต้องจ่ายเงินให้กับบริการที่เราไม่ได้ใช้ไปฟรีๆอีกหลายรอบบิล สุดท้ายแล้วสิ่งที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือผลจากการที่หน่วยงานรัฐทำงานเชิงรุกครับ ก็ทำให้ผู้ใช้บริการอย่างเราเราได้ใช้งานบริการที่เป็นธรรมมากขึ้น แต่ทั้งหมดนั้นคือเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับ ผลจากเรื่องนี้ทำให้ในตอนนี้เนี่ย Sony และก็ Nintendo ต้องปรับนโยบายเกี่ยวกับระบบ Subscription ของตัวเองใหม่ให้สอดคล้องกับมาตรฐานที่ Microsoft ทำไว้มากขึ้น โดยพวกเขาจะติดต่อหาลูกค้าที่ต่ออายุบริการ Subscription แต่ไม่ได้ใช้งานเป็นระยะเวลานานๆ แล้วแจ้งวิธียกเลิกการต่อสัญญาอัตโนมัติให้ และถ้าไม่มีการยกเลิกเองจากฝั่งลูกค้า แต่ก็ไม่มีการใช้งานเป็นเวลานานเหมือนกัน ผู้ให้บริการก็จะยกเลิกสัญญาให้อัตโนมัติครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยทีเดียว แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าการปรับนโยบายครั้งนี้จะมีผลในประเทศอื่นๆ นอกจากอังกฤษด้วยหรือไม่นะครับ ซึ่งถ้าเขาปรับเป็นแนวนโยบายกลางใช้งานทั่วโลกเลยก็คงจะดี แต่ทำไมเราก็คงจะได้แต่อิจฉาคนบ้านเขาแหละครับ แต่เพื่อความไม่ประมาทนะ ถ้าเกิดว่าใครที่ใช้บริการ Subscription รูปแบบใดๆอยู่ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเกม หรือว่าไม่เกี่ยวก็ตามเนี่ย ก็อย่าลืมตรวจสอบระยะเวลาการหมดสัญญานะ แล้วก็ดูว่าเราต้องการจะซับต่อหรือไม่ แล้วก็ รีบ cancel ด้วยตัวเองนะ ถ้ากรณีที่ไม่ต้องการก็จะเป็นการดีที่สุดครับ ประเด็นต่อมาครับ คอลิน มอริอาตีอดีตนักข่าว ไอ จี เอ็น ที่ลาออกไปทำช่องของตัวเองเนี่ย เปิดเผยว่าเขาได้ยินมาว่า Dead Island สอง อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงซัมเมอร์นี้ และจะวางขายได้เร็วที่สุดในช่วงประมาณเดือนกันยาและก็ตุลาคม ซึ่งก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันนะครับ เพราะนอกจากเครดิตของตัวเขาเองที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้แล้วเนี่ย เมื่อช่วงที่มีรายงานผลประกอบการของทาง Embracer ซึ่งเป็นต้นสังกัดเจ้าของ ไอ พี Dead Island เนี่ย ก็เหมือนจะมีการบอกใบ้เล็กๆอยู่ว่าตัวเกมอาจจะมีการเปิดเผยเร็วๆนี้ครับ Dead Island สอง นี่อยู่ระหว่างการพัฒนาถึง เก้า ปีแล้วนะครับ ตัวทีมผู้สร้างคนแรกก็คือ Techland เขาก็ไปทำ Dying Light จนโด่งดังไปแล้ว และตัว Dead Island สอง เนี่ยก็มีการเปลี่ยนมือผู้พัฒนาหลายต่อหลายครั้งมาก ซึ่งเกมที่ทำกันนานๆก็มักจะมีปัญหาด้านคุณภาพครับ แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่เราต้องรอพิสูจน์กันนะอีกไม่นานเกินรอ และสำหรับช่วงซัมเมอร์โดยปกตินี้ก็เป็นช่วงมหกรรมเกมอยู่แล้วนะครับ ปกติเราจะมีงาน อี สาม ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี แต่ว่าปีนี้ได้มีการประกาศยกเลิกไปแล้ว ซึ่งถึงจะยกเลิกไปแต่ก็ยังมีงานอีกหลายงานให้ติดตามครับ ไม่ว่าจะเป็น ที เอช คิว Nordic Digital Showcase จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง สิงหาคม อันนี้เป็นงานจากสังกัดในเครือของ Embracer Group ต้นสังกัดของ Dead Island ด้วยนะ ก็ไม่แน่ว่าภาค สอง จะมาเปิดตัวในงานนี้หรือเปล่า นอกจากนั้นเลยไปหน่อยก็คือวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบ สิงหาคม ก็ยังมีงานใหญ่อีกงานอย่าง QuakeCon ของ Bethesda ครับ ก็ต้องมารอชมกันนะครับว่าปีนี้พวกเขาจะมีเกมอะไรเด็ดๆมาเปิดตัวกันอีกบ้างหรือเปล่า ประเด็นต่อมาครับ Lorne Lanning ผู้สร้างซีรีส์ Oddworld ครับ ออกมาเปิดเผยผ่านรายการ Xbox Expansion Pass ว่าการแจกเกมฟรีบน PlayStation Plus เนี่ย สร้างความเสียหายใหญ่หลวงให้กับเกมภาคล่าสุดของเขา อย่าง Oddworld Soulstorm ครับ เพราะว่าก่อนเกมวางจำหน่ายเนี่ย เขาคาดหมายว่าเกมนี้น่าจะทำยอดขายไปได้ที่ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ชุด แต่ว่าการรับดีลจาก PlayStation ทำให้เกมของเขาได้ไปแจกฟรีเป็นเกมประจำเดือนเนี่ยทำให้มีคนโหลดเกมของเขาไปถึง สี่ ล้านชุดครับ ซึ่งทำให้เขามาคิดได้ภายหลังว่า รู้แบบนี้เนี่ยไม่น่าจะรับดีลจาก PlayStation เลย ถ้าเขาเอาเกมไปขายเองแล้วแล้วก็กำไรน่าจะบานเบอะรวยไปแล้ว คือเสียดายโอกาสในการสร้างกำไรได้มากกว่าที่ควรจะเป็นครับ ซึ่งจริงๆในกรณีนี้เนี่ยมันมีรายละเอียดที่สำคัญอีกข้อหนึ่งด้วยก็คือ ระหว่างการผลิตเกม Oddworld Soulstorm เนี่ยทีมพัฒนาของเขาประสบปัญหาด้านการเงินครับ เงินไม่พอจะปิดโปรเจกต์ ลูกน้องก็เริ่มจะรั้งไว้ไม่อยู่เพราะว่าไม่มีเงินจะจ้างเขานะครับ ก็ต้องปล่อยไปทีละคนสองคน การรับเงินจากโซนี่จึงเป็นเรื่องจำเป็นอย่างยิ่ง เพราะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยเกมก็คงจะทำได้ไม่เสร็จอย่างแน่นอนครับ โซนี่เข้ามา save the day นะ ให้เงินมาช่วยสร้างเกมก้อนสุดท้ายเพื่อที่จะปิดโปรเจกต์ได้พอดี คือพอมาเป็นแบบนี้นะครับ ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่า คือคุณจะไปมองว่าถ้าคุณไม่เอาเกมมาแจกบน PlayStation Plus แล้วเกมของคุณจะขายได้ สี่ ล้านชุดตามยอดดาวน์โหลด เพราะเอาเกมไปแจกฟรีเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้หรอกครับ คือเอาจริงๆ Oddworld ไม่ได้เป็นแฟรนไชส์ใหญ่ขนาดนั้น คนรู้จักก็ไม่ได้มากขนาดนั้น แฟนก็ไม่ได้เยอะ แล้วก็ gameplay ก็ไม่ได้ mass ด้วย เพราะฉะนั้นมันไม่มีทางเลยที่ถ้าเอาเกมนี้มาวางขายแล้วจะขายได้ สี่ ล้านก๊อปปี้นะครับ คือเขาต้องมองว่านี่เป็นการโปรโมทครั้งใหญ่ครั้งมโหฬาร เพราะว่าจะมีคนหลักล้านนะได้ทดลองเล่นเกมของเขาได้ eyeball ได้มีคนเห็น และถ้ามีคนชอบเกมของเขาแค่สัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากที่โหลดไป ก็ตีกลมๆว่าประมาณ สี่แสน คนนะ ถ้าเขาออกเกมภาคใหม่ออกมาในอนาคต คนกลุ่มนี้ก็พร้อมที่จะอุดหนุน ซึ่งมันก็มากกว่าไอ้ตัวเลขที่เขาประเมินเอาไว้ซะอีกครับ ว่าเขาจะขายได้ประมาณ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน ชุดเนี่ย คือไม่ควรจะมาเสียดายครับ เพราะว่าเชื่อผมเถอะมันมีนักพัฒนาอีกมากมายหลายคนที่แทบจะกราบไหว้และขอให้หวยมาออกที่เกมของตัวเองได้เป็นเกมแจกประจำเดือนนะ แล้วนี่ยังไม่นับรวมว่าถ้าไม่ได้เงินจากโซนี่เนี่ยเขาน่าจะทำเกมนี้ไม่เสร็จด้วยซ้ำนะ ก็คือจะไม่ได้ขายด้วยนะ อันนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองแล้วรวมๆทั้งหลายทั้งปวง ผมคิดว่าอันนี้เป็นการคิดไม่แตกของทางผู้พัฒนาครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวเช้าประจำวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามมาพบกันใหม่คราวหน้าก่อนจะจากกันไป อย่าลืมหาเกมอินดี้มาเล่นกันด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ